เรียบร้อย พร้อมลวก วันนี้มาเก็บผักนะคะ วันนี้มาเจอหญ้าหางม้า หางม้าตัวนี้ทานได้ แต่เขาบอกมันจะมีสองสีนะ มันจะมีสีเขียวกับ มันจะมีแบบสีเขียวแบบนี้ เนี่ย กับสีน้ำตาล บางคน เห็นบางคนบอกว่าสีเขียวทานไม่ได้ บางคนก็บอกว่าสีน้ำตาลทานไม่ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ยังไงพี่จะลองเก็บไปทานดู พี่ก็ยังไม่เคยเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลองดูว่ายังไง กำลังขึ้น ไม่ลองไม่รู้ นี่เห็นไหม นี่เป็นหญ้าหางม้า จะเอาไปทำลองเอาไปลวก ลวกทานกับน้ำพริกกะปิ จะไปลองดูรสรสชาติมันเฉยๆว่ามันจะเป็นยังไงนะ มันกำลังขึ้นเลย เป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้นมา เต็มเลย เนี่ยหญ้าหางม้า ขึ้นได้ทั่วไปตามทุ่ง กำลังขึ้น อันนี้คือหญ้าหางม้า ที่มีบางคนเก็บไปทาน แต่บางคนบอกว่า สีเขียวทานได้ สีน้ำตาลทานไม่ได้ ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน อ่ะเปรียบเทียบกันดูนะเห็นไหมสองสีมันจะต่างกัน มันมีสีเขียวกับสีน้ำตาล แต่เห็นหลายคนเขาเก็บแต่สีน้ำตาลไปทานนะ สีเขียวนี่ เดี๋ยวต้องไปศึกษาใหม่ แต่พอเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปศึกษาสีน้ำตาลดูก่อนลองไปทานดูก่อนถ้ายังมีชีวิตรอดก็แสดงว่ากินได้นะนะ ออกมาเก็บผักแบบนี้นะได้บรรยากาศ รู้สึกมันตื่นตอนถึงเช้าอยู่บ้านเราอะออกมาหาเก็บผัก ตามสวนตามหญ้าบ้านเราอะ อากาศดี เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวฝนก็จะตกแล้ว ที่ต้องรีบเก็บ ได้ผักแล้ว ได้ผักชนิดใหม่หญ้าหางม้า ได้ฟีลมากๆ ก่อนทานเราก็เอามาลอกกลาบไอ้กลาบว่าสัน เอามาลอกกาบมันออกก่อน เก็บมาไม่เยอะ เอามาลองทานดูก่อนเผื่อไม่ชอบ เรียบร้อย พร้อมลวก จะมาทำไข่เจียวใบตำแยนะ เราก็จะซอยใบตำแยก่อน ซอย อ่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นไข่เจียวใบตำแย แล้วก็หญ้าหางม้า อันนี้ก็ fireweed แล้วก็ น้ำพริกกะปินะ เดี๋ยว ลองมาชิมกัน เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้าวก็กำลังสุกนะ นี่ ผักลวกน้ำพริกกะปิ แล้วก็ไข่เจียวใบตำแยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่พี่ลองชิมไอ้ หญ้าหางม้า เดี๋ยวจะลองชิมให้มันแบบไม่ต้องจิ้มอะไรก่อน อืม รสชาติเขาจะเหมือนถั่ว จะออกรสชาติออกมันมันๆคล้ายๆถั่ว เนี่ย ถือว่ารสชาติดีเป็นผักชนิดหนึ่งที่รสชาติดีแต่ว่า พี่ว่ามันค่อนข้างที่จะแกะยาก ค่อนข้างที่จะทานยากสักนิดนึงอะนะ แต่ก็มันก็อร่อยแหละ ถ้าเกิดว่าเจอที่ไหนที่มันงามๆลำอวบๆมันก็น่าจะง่ายกว่านี้ จัดว่ารสชาติดีมาก จัดว่ารสชาติดีมาก แล้วก็ อันนี้เป็น fireweed จิ้มน้ำพริกกะปิ นะคะ อืม ผักเลยละมือเลยแล้วกันนะ ขออนุญาตนะ ชิมก่อน ผัก fireweed นะ จากเท่าที่พี่ทำมาก็ชิมมาพี่ว่าลวกจิ้มน้ำพริกกะปิ อร่อยที่สุด fireweed เอาช้อนลืมช้อนเอามาชิมหน้าตากับ ไข่เจียวใบตำแยเรานั่นเองนะคะ นี่คือไข่เจียวใบตำแย อืม รสชาติมันมัน รสชาติเหมือนผักขมนุ่ม อุ้ย อร่อยนะ จัดว่าอร่อยเลยเซอร์ไพรส์มากเลย อืม โอ้โห เมนูนี้ ธรรมชาติล้วนๆ สุดยอดมากๆ แล้วที่ขอแนะนำนะ ผักธรรมชาติช่วงนี้กำลังออกนะคะนะ ถ้าใครชอบกินผัก ชอบอะไรอย่างเงี้ยธรรมชาติปีละครั้งเนาะเราต้องลองใช่ไหม เนี่ยพี่พยายามที่จะออกไปทุกวันไปเก็บผักมาลองใหม่ๆมาลอง ถ้าผักอันไหนที่ไม่มั่นใจก็อย่าเก็บนะคะ นะต้องต้องมั่นใจก่อนก่อนเก็บ แล้วยังไงวันนี้พี่ขอปิดคลิปแค่นี้เดี๋ยวจะทานข้าวหิว ก็มื้อนี้ก็น้ำพริกกะปิ ไข่เจียวใบตำแยแล้วก็ผักลวก ผักธรรมชาติล้วนๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ เมนูผักธรรมชาติ ประเทศนอร์เวย์ล้วนๆ แกงส้ม ผักกลุ่มนอร์เวย์เมื่อวาน น้ำพริกกะปิ